ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในดีบุญนักปั่นอีกแล้วนะ วันนี้ก็ มาปั้นกันต่อนะครับผม มาผมก็วันนี้ก็วันเสาร์แล้วนะ นี่ก็ได้ครบแล้วนะครับ นี่ ถามว่าผมจะเอา buff อะไรให้เอาออฟอะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนผมขาดอะไรนะครับ หลบ skill มันเกินแล้วอะดิ อ่าอืม เอาเป็นต้านไม่ก็ลดแร่ดีกว่า ผมก็มีคัมภีร์อยู่ประมาณนึงนะครับ โอ้ โอ้ อืม ที่จริงไม่จำเป็นต้องลดแร่เนาะเพราะว่าสถานใหม่ๆเนี่ยมันตัวเรียกมันได้น้อยอยู่ทุกคน ลดลดแร่ไม่ค่อยจำเป็นผมมองว่านะถ้าไปเอาไปเอาแบบพวก เออแต่ถ้าได้มาก็ ประหยัดไว้ดีกว่ายังไงก็ต้องเป็นลดแร่แหละท้ายที่สุดแต่ว่าให้ดีใหม่ๆมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะเพราะว่าเราเล่นแค่ สามสี่ตัวแร่มันพออยู่แล้วนะครับเนี่ยเราเล่นแค่เนี่ยหนึ่งสอง สาม สามแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะผมเล่นสี่ตัวเองนะครับเพราะงั้นที่จริงอ่ะ ก็มีออฟอะไรให้เลือกบ้างเนี่ย เออ ก็มีพลังเวทโจมตีที่ได้อยู่แล้วก็มีหลบ skill ต้าน skill มีไหมเนี่ยไม่มีปะ ผมไม่มีด้วยโอ้โหออฟออฟท้ายนี่เลือก เลือกได้น้อยจัดเลยอะ มีหลบ skill พลังเวทโจมตีกับลดแร่ที่ผมมองว่าโอเคนะ อืม ถ้าดีใหม่ถ้าได้ออกสามในสามอันเนี้ยผมมองว่าก็ได้นะแต่ว่าถ้าสมมติใส่เกียร์อย่างเงี้ยแล้วอะหลบ skill เกินก็ เลือกเป็นสองออฟแล้วกันพลังเวทกับ ลดแร่ประมาณนี้นะประมาณนี้มา วันนี้แหละวันตีบวกเกียร์ นี่ อันนี้ก็ค่าเอาที่มันค่าต่ำๆมาตีเลยนะ โอ้ยมันขาดอีก อันนี้ก็ค่าต่ำนะเนี่ยสี่สิบสามผมจำได้นะ เอ้ยแต่ผมไม่ได้แบบ เฮ้ยเราอิดครบสิบวันแล้ว นี่หนึ่งร้อยเพชร โอ้ โอ้รับหมดแล้ว เวลาช่องกลางก็ไว้บวกสี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ นาฬิกาค่าทองก็ล็อกไว้เลยนะครับเผื่อได้ใส่ตัวบินนะถือว่าค่าโอเคอยู่นะเมื่อกี้ ผมว่าผมตีไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าช่วงหน้าไม่ได้รองเท้าอ่ะเผื่อจะได้สลับ อืม แต่ช่วงหน้านี้ก็คือ ชิ้นที่ผมอยากได้เหรอก็มี โอ้โหไม่มีแล้วอะดิช่องหน้าเดี๋ยวนะขอคิดก่อน ธนูเหรอธนูก็มีแล้วป่ะเดี๋ยวนะ ผมมีอะไรบ้างแล้วเนี่ย ฮะ เออผมตีนี้ไว้รอเลยดีกว่าผมว่าในอนาคตได้ใช้แน่ ในอนาคตอะ คือถ้าสำหรับวิธีใหม่ๆผมแนะนำว่าให้ให้เอา เกียร์ไม้ไม้คทามีดีๆนะครับช่องหน้ามีไม้คทาไม้กวาดค้อนแล้วก็ธนูนะครับ เนี่ยพยายาม เก็บธนูสมมติว่าเป็นค่าดีๆอย่างเงี้ย ก็เก็บเอาไว้นะครับ อย่าอย่าเพิ่งเอาไปตีบวกนะแต่ถ้าค่าต่ำๆนี้ก็ย่อไปเลยได้เลยนะครับธนูเนี่ยมันสามารถประยุกต์ได้ใหญ่หลายอย่างนะครับมันเอาไปใส่ตัว สายพลังที่มี damage เนี่ยได้แทบทุกตัวเลยนะครับ ช่องกลางเนี่ยก็ไปใส่เป็นรองเท้าเรียวนาร์ดอย่างเงี้ยแล้วช่องท้ายก็เอาไปใส่ เอ่อ กระเป๋าหรือว่าเป็น เอ่อ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะจำชื่อไม่ได้ เข็มขัดอมตะก็ได้นะถ้าเป็นสายพลังที่แบบว่า แร่เยอะอะอย่างบาวมายากลเนี่ย หรือไม่ก็เอาไปใส่ไอ้อะไรอะที่มันมีหลบ skill แล้วก็หลบหลีกอะ ชิ้นนั้นก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นกระเป๋าก็ได้มีสามชิ้นให้เลือกสรรนะ ไป เออเนี่ยถ้าสมมติได้ไม้กวาดอย่างเงี้ยถ้าค่าดีๆหน่อยก็ตีบวกขึ้นมาใช้ได้นะครับสำหรับดีใหม่ๆเพราะว่า ค่อนข้างขาดนะไม้กวาดเนี่ย อ่าผมผมครบละตัวหลักผมครบแล้วตอนนี้ก็เก็บไว้ก่อน เฮ้ยแต่ว่าไม้กวาดค่าก็โอเคผมตีอะไรล้านเพราะว่าวันนี้มันตีบวกเกียร์นะก็ตีให้หมดเลยนะครับละลาย เออจริงด้วยผมยังไม่ได้ไปอัพความสามารถแปดดาวขึ้นเลยนะครับที่จริงอัพได้อยู่นะ ปึ๊บ นี่นะความสามารถแปดดาวอัพขึ้นได้นะครับนี่ เฮ้ยไม่เคยไม่ไม่ค่อยพอ เฮ้ยผมนึกว่าพอแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนเอาหมดตูดตูดสะอาด เออผมก็ลืมเลยแฮะ ผมนึกว่ามันอัพได้ซะอีกนะครับ เอานาฬิกามาใช้เลยแล้วกัน แต่ที่จริงก็แบบมันที่จริงมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วแต่ก็เก็บไว้เป็นคอลเลกชันใน ไอ ดี แล้วกัน คอลเลกชัน นี่ค่าค่าไม่ค่อยดีนะ เออผมว่าเก็บไว้อันเดียวก็พอแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวเอา ให้มันคุ้มๆกัน เออ ช่องกลางเอาโล่มาอีกอันหนึ่งก็ได้นะ ห้าสิบสามหรอสี่สิบเจ็ดอ่ะ ไม่มีเกียร์นะก็ต้องใส่แบบประยุกต์แบบนี้นะไม่มีรถแร่นะครับ แร่ก็ไม่ได้เยอะคือเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าแร่มันยังไงมันก็เหลือนะครับอืม อ่า เดี๋ยวลองไป พี พี ดีกว่าหลังจากที่ตีบวกเกียร์ เฮ้ยทีตั้งรับผมก็เอาเรื่องเอาเรื่องส่วนใหญ่ผมทำแค่แบบ ทำแค่ quest แบบตี เขาเรียกว่าไงนะตีนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวลองดูดิ ทีมนี้จะไหวหรือเปล่า ตัวใหญ่ตีเพื่อนอะแล้วก็ทำ quest นะครับขี้เกียจมาลงเพราะว่า ตีก็แบบแพ้ๆไง เฮ้ยเริ่มถึกนะเริ่มถึกนะ อ่าเริ่มวิ่งไวนะครับเอามาการขีปนาวุธได้นะครับนี่ดู นี่เริ่มวิ่งไวบาเตียวหุยนี่ วิ่งไววิ่งไววิ่งไว แถมอึดด้วยอันนี้ขนาดไม่เอาต้านะครับเนี่ย วิ่ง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 ไปนี่วิ่งวิ่งการขีปนาวุธเออต้องอย่างนี้ดิ เออ ถึงจะตายบ้างก็ ก็ก็ก็รับได้อะเออ เนี่ยมันต้องวิ่งมาอย่างนี้แหละสายพลังนะครับแต่มันต้องวิ่งเร็วอย่างเงี้ย เอามากันขีปนาวุธนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีรองเท้าผมมองว่าใส่เป็นนาฬิกาก็โอเคนะ รู้สึกว่า ยกระดับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแบบเออดีขึ้นเยอะ มีตัวบินโอ้โหทีมอะไรเนี่ย มามีดาวินชีตัวเดียว ไหวอยู่ไหวอยู่ นี่ตัวชนต้องถึกๆแล้วก็วิ่งเร็วๆนะครับ เฮ้ยตัวลำนำ หรอ จากตัวไหนเนี่ย ผมไม่ได้ดูด้วยดิเมื่อกี้มันโดนลำนำหรือว่าอ๋อโดนก๊อปปี้แน่เลยผมว่านะ เนี่ยโดนก๊อปปี้มากกว่าโดนลำนำ <laughs> อ่าป้อมเวลยูไม่ค่อยกลัวแล้วเพราะว่ามีตัววิ่งมารับขีปนาวุธแล้วจ้า ยิงมาดิมาก็มายิงมาเรื่อยๆหลังจากอัพเกียร์เท่านั้นแหละ เริ่มสยองผมบอกเลย นี่ ได้เวอร์ได้เวอร์ได้ไรนะครับ ช็อตเนี่ย ตื้ม ไปยาวๆ ไปเดี๋ยวตีให้ดูนะ ยู แปดสิบเจ็ด ไม่รู้ชนะหรือเปล่า มามาลองลองลองตัวตึงแต่ผมว่าเดี๋ยวน่าจะน่าจะสลับ โฮโลให้มันเต็มเต็มนะ โอ้โหแต่ขีปนาวุธเขาเร็วมากเลยอะ โอ้โหดูดิ คือแบบ cooldown ผมไม่ทันอะ cooldown ไอตัวบาวอันเนี้ยผมไม่ทันนะนะคิดดู โอ้โห ตึงมาก โอ้โห โอ้โหขีปนาวุธเร็วจริงนะครับ ยู แปดสิบเจ็ด อาจจะยังไม่ไหวอะ เจอขีปนาวุธแรงเกินนะ โหแล้วเราฆ่าเขาไม่ได้นะ ลาก่อนเลยครับอันนี้ถือว่าตีให้ดูว่าไม่ไหวนะ <laughs> คือขีปนาวุธยิงเร็วจัดเลยอะดูดิทุกคนดูดิขีปนาวุธโอ้โหยิงยิงโคตรรัว ผมก็เลยหลับเลย ช็อตนี้ผมหลับจริง มา ถ้าเป็นทีมแบบว่าเวลอย่างนี้ก็ กินนิ่มนะ เรียบร้อยกินนิ่ม ตูม เฮ้ย เฮ้เฮ้ ยูพอกันนี้ของชอบ วิ่งวิ่งวิ่งไป โหแต่น่าสนใจนะผมน่าทำอ่ะ น่าทำมันอัลต้า น่าสนใจมากเลยบาวเตียวหุยเนี่ย แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวถ้าเปิดรอบคอลลาโบเดี๋ยวมันต้องมาเป็นล่าอัลต้าให้ผมอ่ะเชื่อไหม ผมว่าผมมีตั้งหลายร้อยใบอ่ะผมก็เลยยังไม่ค่อยอยากเปลืองกบกบแดงนะครับ ว่ากบแดงผมจะเก็บไว้ย่อยเอากบเอ่อกบม่วงอ่ะ เออ โอ้โห เล่นง่ายขึ้นโคตรเยอะเลยทุกคน หลังจากแค่ตัวชนคุณวิ่งเร็วอ่ะ คุณจะเห็นว่าเล่นง่ายขึ้นโคตรเยอะ เนี่ยที่ผมรออยู่ก็คือรอย่อยอันนี้นะ จริงๆก็ย่อยได้แล้วเนี่ย เร็วสิบแปดแล้วเนี่ย แค่สิบเจ็ดดิ เนี่ย เนี่ย คือผมจะย่อยเอา กบม่วงนะครับ เนี่ยย่อยอย่างนี้นะครับ เนี่ยเก็บไว้ย่อยครั้งต่อไปอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเนี่ย งั้นกบแดงมันก็ ถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญนะ ก็ขึ้นไปเลยนี่ แล้วเขาถามว่าเอ๊ะพี่ทำไมไม่รออัพห้องทดลองก่อนมันนานเกินไปนะ เห็นไหมแล้วก็ได้ตัวหนึ่งมาแล้วก็ยัดเลยนะครับยัดเลยผมยัดเลย นี่ แล้วเดี๋ยวผมจะเอากบม่วงพยายามให้ได้จากตรงนี้อีกแล้วกันเนาะ โหแต่สามแถวเลยอะแล้วผมไม่ดูโฆษณาด้วย ฮะผมได้เลือกเหรอ อ๋ออันนี้ดีครับรออะไรอะ ให้ตัวรีศักยภาพด้วยเวอร์ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้ผมก็ได้มาอีกตัวนึงแล้วเนี่ย ให้ดูตัวนะให้ดูตัว นี่ผมมีสองร้อยห้าสิบสามใบทุกคนคิดดู ทุกคนคิดว่าผมจะได้ไหมสักตัวทุกคนคิดว่าผมจะได้ไหมอะคอลโบรอบหน้า แต่ไม่แน่ไม่นอนนะครับอะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะ ใครจะไปรู้ แล้วผมก็ลืมตีกิวอลด้วยดีนี้ กิวเละยังไม่ได้ตีโอ้ชีวิต เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปฟาร์มต่อก่อนแล้วกันนะสำหรับไอดีนี้นะครับเดี๋ยวกดป๋องเลยเอ๊ะ ผมยังไม่รับเพื่อนวะ น่าจะมีคนอ่า ใครอยากเพื่อนไอดีนี้ก็แอดมาได้นะครับก็ นี่นะ เจ็ดศูนย์เจ็ดแปด บี ห้า อี สาม ถ้าผมดู ไอ ดี ผมได้ใช้ ไอ ดี นี้เป็นการในการดูนะถ้าใครอยากให้ผมดูก็แอดมาใน ไอ ดี นี้แล้วกันเนาะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเราเจอใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ